มันเลยก็เข้าตังหลาย
ปี้น้อยมาเอาจิ้นควายครับ สดกว่านี้ก็ไล่เข้าถึงเขาอะครับเนี่ย ดิ้นดึงดึงดึงเด้อ อันนี้ปี้น้อยจะเอาไปสองขาครับ เป็นลาบควายวันเสาร์วันอาทิตย์ ปี้น้อยจะเอาไปสองขานี่เนาะครับเนาะ สดเลยครับ มาเอาจูเขียงเลยครับนี่ สดกว่านี้บ่มีแหมแล้ว ปี้น้อยมาเอาจิ้นควายคนเดียวครับนี่ ผ่อตับสดๆ ครับ พอดีดู ดีควายตึงตั๋วมีเต้าเอี้ยครับ ประมาณ 3-4 ขีดนะครับเนาะ 3 ขีดนะครับ มันจะหลายนะครับเนาะ ควายตั๋ว อันนี้ก็เป็นชุดแกงแยกไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวปี้น้อยเนี่ยแบบอย่างเก๊าเฮือผ่อครับ
วันนี้กิ๋นซ่านะ ห้ามลาบนะ แหลวล้ำไป
บ่ได้เคี้ยว
บ่ได้เคี้ยว
จัดไป
ต้องเอาแบบงึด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 
<laughs> เครื่องในมันจัดเฮือปี้น้อยยังคึดู ประสงค์สิ่งใดวะเปิ้นว่านะ ดอก เอา โอ้ย ริ้วหย่อ สะปะสะเปด คะน้ามีหมดครับ ดอก มันต้องแบ่งๆ กั๋นไปเนาะ คนบ้านเฮา เนี่ยครับ ผ่อคะน้าดู อันนี้เป๋นคะน้าแต๊เลยดู น้อยจัดไปอย่างคือ ใผอยากกิ๋นซอยจุ๊ ไปร้านปี้น้อยครับ จัดหื้อแบบสดๆ ใหม่ๆ ครับ นะ พอมันจัด ตับเครื่องใน สุดยอด นี่คะน้า คือ เด้อ จิ้นสดๆ ใหม่ๆ จูเขียงเลย นี่ปี้น้อยจะซ่าผ่อครับ ส้าดึกเนาะครับเนาะ วันนี้เนาะ จิ้นยังดิ้นดึงๆๆๆ อยู่เลยครับ ซอยตี๋นบางๆ หนา บ่ได้กิ๋นข้าวปี้น้อยฮ้างต๊องตั้งแต่พะเยา ไอ้เปิ้นนะครับ แต่เจ๊านี่มาแวะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวภูกำยาวเนาะ โอ้ เหมาะ ปี้น้อยเป๋นคนมักเส้นเนาะครับเนาะ มักก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว มักก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว ปะก๋วยเตี๋ยวในแว่หั้นนะครับ อยากกิ๋นข้าวตี้ไหน ส่วนมากจะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ จิ้นยังคือสดๆ ใหม่ๆ นี่หวานจวกครับปี้น้องครับ เด้อ ก็ประมาณริ้วผ่อยอแล้ว ปี่น้อยซอยไว้ก่อนเนาะครับเนาะ นี่ อันนี้เดี๋ยวจะซอยจุ อันนี้เป๋นคะน้า ยอกสดๆ เลยครับนี่
บ่าเดี่ยวเขา
คะน้าหนาๆ นี่
ส่วนมากบ่าเดี่ยวเขาจะเอาลาวไปนะ
นี่ ดอก ผ่อเครื่องในยังคึปี้น้องครับ กิ๋นมากิ๋นจู๊เขียงนี่ตึงสุดยอดอะเนาะครับเนาะ
ไปยอดมันนะ ยอดตี้แม่นะ
เออ นั่นเต๊อะ จะมาแต่อันนั้น อันนี้เด้อ นี่เป๋นย่างครับ เด้อ กิ๋นจู๊เขียงอะหยังกะลำเด้อ มันกรอบดีขนาด สุดยอดเลย มา ไปซาด้วยกั๋น อันนี้พริกแดง อันนี้เป๋นพริกแดงพะเยา ยาวไปยาวบอด โธ่ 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 ใส่จะไคร้แล้วก็พริกแดงเนี่ย พริกแดงขาวกำแล้วนะนี่ อันนี้เผ็ด ไปเผ็ดบอดนะครับนี่ นี่
พริกจี้เผ็ดก็ได้
บ่ฮู้อะ บ่ได้จี้แม่ ใส่เผ็ดนิดพ่อง
ก็มึงบอกพริกแดงๆ มาหื้อเปิ้น
บ่ บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง
มันมีพริกแดง
พริกแดงตี้บ้านปี้แป้งจะเป๋นถุงอะ
ก็พริกลาบขี้เหล้าก็ตึงสุดยอดอะครับ อะอย่างดีๆ ลำๆ เฮาก็ปัดเนี่ยก่อนเนาะ <laughs> หยอกให้ก่อน อันนี้เป๋นย่างมาหื้อครับ ย่างยังเก๊า ยังเก๊ามาหื้อเลย
เอาหลงเปิ้นบอกหื้อใส่ตี้อี้ ใส่ไปหกถุงเอง ใส่
ของมันสดมันใหม่มันลำนะพี่น้องครับ เหมาะ
จุนลุ่นเลยแหละ
หวานจวก เหมาะ ได้เน้นๆ เฮาก็ปัดให้ก่อน ปัดจูเขียงนี่มันต้องเน็ตเนาะ คุณเล่น เราหลวงพี่เสียง มันสุดยอดดู ใส่ด้วยกั๋นครับ นี่ มา ไปยื้อยอง ยื้อยอง
ออกไปผ่องกา เป๋นหยังวะ ลงโซเชียลผ่องกา
จะไคร้อย่างก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอปรุงอย่างเดียว นะ สูนด้วยกั๋นนี่
202
มา ผักไผ่หอมด่วน ต้นหอม ผักป้อมใบหอมบ้านเฮาครับ ผักป้อมใบหอมบ้านเฮา เมียงเมียงบ้านเฮา หอมหอม อันนี้ผักไผ่นะ ไอ้นี่หอมด่วนนะครับเนาะ อันนี้เป๋นผักไผ่ พอผักป้อมบ้านเฮาครับ หอมใบหอมบอด ซอยครับ ซอยใส่กั๋นเลย นะ ซอยใส่ด้วยกั๋น นะ เสียงจะดังหน่อยนะครับเด้อ เอฟซีก็มาแอ่วหาก็มี เปิ้นเยียะก๋านเยียะงานเปิ้นนี่ก็มีเนาะ ก็ว่ากั๋นไป มา นะ บางคนเมาได้ตี้แล้วก็ไล่ญาติกั๋นก็มี มีสปะ <laughs> เอา เรียบร้อยครับนี่ มา ปี้น้อยจะกวนซ่าหื้อผ่อครับ นี่ บาดโธ่ จิ๊นดิ้นดึงๆ สดๆ ใหม่ๆ นี่ตึงหวานจวก <coughs> เลือดใส่เข้าไป ซ่านี่ต้องใส่เลือดหลายๆ หน้อยนะครับเนาะ ปัดโธ่ ซ่านี่ต้องใส่เลือดนักๆ หลายๆ หน้อยเนาะ จัดเครื่องในอย่างคือ บ่ต้องไปลีลามันครับ นี่ อันนี้เป๋นเพี้ยหัวดีเนาะ ใส่เข้าไปครับ ปัดโธ่ มันบ่ขมลิ้วก็หื้อมันฮู้ไปเนาะครับเนาะ อันนี้เป๋นดีแต๊ ดีพก ควายตั๋วนี้ ปี้น้อยอย่าไปร้านเฮานะครับเนาะ ดู ถ้าดีแต๊นี่ย้อยเต้ยเลยนะครับ โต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  ตั๋วอี้ก็สุดยอดแล้วครับ ดู ร้านบ้านคนเมืองจักของแต๊ของสดๆ ใหม่ๆ ไปหื้อนะครับเนาะ อยากกิ๋นก็ไปร้านปี้น้อยได้ครับ พริกลาบปี้น้อยแพ็คสองจั้นนะครับ นี่ จั้นแรกปี้น้อยเอาออกไปแล้วเนาะ ทักได้สั่งได้ในข้อความ อินบ็อกซ์ในข้อความเพจนะครับ พิมพ์คำว่ากับข้าวเหนือทำง่ายๆ เนาะ ตักไปได้ครับ ปี้น้อยมีแอดมินจัดส่ง ถ้าใผสะดวกไปเอาตี้ร้าน ก็ไปซื้อตี้ร้านได้เลยนะครับเนาะ แก้วนี่เกิกคุณลินนะครับ พริกลาบปี้น้อยใส่ระวังระวังนะครับเนาะ มีพริกลาบปี้น้อยแล้วก็มันเผ็ดนะครับ ใส่ก้อยๆ ใส่ ถ้าใผบ่มักเผ็ดอย่าไปใส่หลายนะครับเด้อ หนึ่งถุงนี่ลาบจิ๊น ซ่าจิ๊น ลาบหมูได้ 4 โล 5 โลนะครับ ตี้ร้านปี้น้อยใจ๊เนาะครับเนาะ ใจ๊ระวังระวังครับ บ่าเดี่ยวนี้จัดส่ง พร้อมจัดส่งเนาะครับเนาะ ส่งทุกวัน บ่าเดี่ยวนี้ปี้น้อยมีขายทุกวันแล้วนะครับเนาะ ใผตักใผสั่งถุงละ 100 ครับ บ่าเดี่ยวบ่ได้เยียะถุงใหญ่ละ เยียะถุงน้อยนะครับเนาะ ทักได้สั่งได้ในข้อความเพจ มีพริกลาบปี้น้อยแล้ว ใส่กับชูรสไปเหียน้อย ยี่ห้อหยังจังมัน ใส่เข้าไป มีน้ำป๋าใส่น้ำป๋า มีเกลือใส่เกลือครับ นะ ใส่ไปหน้อยเดียวก่อน ผักใส่ตวยกั๋นเลย บึ้ม บ่ต้องไปลีลามัน นะ ใส่เข้าไป ก๋นกะ ก๋นเลยครับ ก๋น รีรอจะเนิ่นนาน เลื่อนเวลาจะเลิกล้ม มันจะเดิกไปเรื่อยๆ แล้ว <laughs> ตอนมันจะดึกไปติ๊กๆ ถ้าเปิ้นแบบ อันเปิ้นไปว่าซ่าดึกหยังเนาะ เนาะ อ๋อ เดี๋ยวปี้น้อยจะคนหื้อผ่อครับ อันนี้จัดเครื่องในอย่างคึครับ ดู นะ ซ่าจิ้น ซ่าดึก ใส่จะไคร้หลายๆ ครับ มันหอม ใส่พริกลาบไปหน่อย มันหอม มันปะกั๋นอย่างสู้ทางใจ๋กั๋นเลยครับนี่ มันอย่างมาลงตั๋วแต๊ๆ ลาบซ่าบ้านเฮานี่ ลองเอาพริกลาบไปหน่อยไปจิ้มผ่อนะครับเด้อ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องครับ คนกินเขาก็รอ คน อะหยังก็ คนกินเขาก็ท้อ คนรอเขาก็อยาก เหล้าก็เสี้ยง คุณลิ้น คุณลิ้น ถ้าคุณลิ้นเนี่ยเหมาะ ลิ้นเริ่มปันกั๋นละ โต เหมาะไปเหมาะบอดพี่น้องครับ โต ลาบเป๋นซ่าบ้านเฮานี่มันตึงสุดยอดนะครับเนาะ แม่ญิงพะเยานี่เปิ้นตึงสวกหน้อย
น่ะ เจ้าขอให้ถ่ายนะ
ปาดจิ้นคนเดียวลุ่มลุ่ม โอ้ย แม่ญิงพะเยานี่เปิ้นสวกเนาะ ต๋ายละ ใผได้เป๋นลูกเป๋นเมียนี่ สวกไปสวกบัด ลาบมันจะใค่กิ๋นนะนี่
จิ้มมัน
มันว่าลาบบ่ได้เกี่ยว
อันนี้เครื่องในดึงๆ เลยนะ
แต่ โอ้ พี่น้องครับ ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้ว โอ้ ถ้าลำกว่าจูเขียงนี่บ่มีแหมละ
กลิ่นอุ่นจนลุ้น กิ๋นละ
สุดยอด เดี๋ยวจะกิ๋นข้าว พริกลาบไปได้ ทักได้สั่งได้นะครับ นี่ โอ้ย
คนตี้อยู่ตอนนี้
มันสุดยอด ขอสุมาอภัยตวย ตี้ว่าเปิ้นเดิ็กเนาะ
ตี้เปิ้นยาก
เนาะ ขอตับเนาะ สดๆ ใหม่ๆ นี่หวานจวกเลยเด้อพี่น้องครับ มาอยากกิ๋นลาบกิ๋นซ่าแบบนี้ ไปร้านปี้น้อยครับ ปี้น้อยมาเอาจูโมงเลยเนาะครับเนาะ นะครับ สดๆ ใหม่ๆ นะครับ สุดยอดเลย นี่เปิ้นฮ้องกิ๋นจูเขียง หน้าต๋าก็ดีดีเนาะ <laughs> มักใผมักมันครับเนาะ ของประเภทนี้มักใผมักมัน
ไปหมดอี้ของอันนั้นของ
ตับนะ ตั๋วหวานจวกแล้ว โอ้ย ยอก หวานยอก อ้าปากกว้างๆ บึ๊บ นี่กะ ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ สุดยอด ปอได้พ่องลำก่อ มา มา มา
แต่ อย่างไรเดี๋ยวจะกินอย่างไรเหนียว
สาวพะเยานี่ชวกกินได้หมด
แต่มันเหนียวกินเป็นเตี้ยนได้แต่ว่า เครื่องในนี่ติ้งเคี่ยวไปได้อะ
หมับลื้นหมับลื้น
เคี่ยวมันได้หมับลื่นเนาะ เรียบร้อย
อ่ะ
ซาจิ้นแบบสุดยอด
จะเขาอุ่น
วันนี้กินส้าดึกครับวันนี้กินส้าดึกกับพี่น้อยเนาะ มากินโจ๊กเขียงเลย เอาอย่างคือเลยเอาใส่ กินน้ำหนำ
มา
มันเลย ใครอยากกินนี่เข้าฮ้อนๆเดี๋ยวพี่นายเอานี่ไปเก็บกัน
ผมเลี้ยวนะมัน
มันเนอมันเนออยากกินใน
มันมีแต่มัด
ฮ้อน
เอานี่มันมัด
นี่บ้านป่างกันเนาะป่าเนาะ
อันฟังป้อม
บ้านไหนเหรอ
สองป้อม
อำเภอจุนจังหวัดพะเยา
บ้านป่าป้อม
บ้านต่างป้อม
อันนี้แล้วเนี่ย
นี่บ้านเอาหลงถ้าไปเป็น FC แกนี่ ไปขายที่ไหนไปแล้วมาเลยนี่
หลายตี
หลายที่
แต่ของผม
มันตีบ้านน้อง
ของผมก็มีอย่างก็มี
ป้อมหน่อยสีแก้ว ฝั่งป้อมหมองเพาะบ้านมีมันน้องสีแก้ว
วันหลังเอาพริกลาบไปขายอันเขียงจีนด้วยเนาะ
คุณไปโลเฮ็ดโลสีแก้วน้อง
อันนี้เป็นเครื่องในลวกครับเนี่ย พอพักกับนะจัดอย่างคึ แต่พี่น้อยมักพักอ่ะ มักกับซาจิน
ฮอด
วันนี้มากินบ้านเอาหลงมัน นี่ไหนแก้วไปหน่อย
แก้วเบิดดิ
นี่ พริกลาบจะได้หรอ ผักใดสั่งได้เดี๋ยวเอามาให้เอาหลงขายด้วยเนาะ ขายกูกับจิ้น ไม่ได้ส่งออนไลน์ด้วยเนาะเอาหลงเนาะ ขายทั่วประเทศเลยเนี่ย
ตามเฮ้ยตามเนี่ย
ส่ง ทั่วประเทศได้นะครับนะเนี่ยครับเดี๋ยวพี่น้อยจะขึ้นเบอร์โทร สั่งจิ้นเอาหลงไว้นะครับเนาะ
พอดีพอดี
เนาะพี่น้องครับ พอเข้า ไอ้ขึ้นลงลงลงเนาะ มันตึงมะ
เล็บเขาอุ่นมันตัวหนูนี่
อ่ะยอกตัวยอก
เออ
<clears throat> เพราะฉะนั้น
หน้ามันก็เมื่อละ
อันนี้ไปเก็บเอาคันนาบ้านหิมบ้านตงนี่ <laughs> เป็นห้องอย่างพักนอก
ข้างนอก
กินกับลาบควายนี่เปิงไปเปิงบ่เนาะ
ครับพี่น้องครับ
คุณลินชนนี่คุณลินเป็นน้อย
ต่อครับ
วะ
เฮ้ย
เนาะไปมาบอก ดอก สุดยอด มันลำกว่านี้มันนิ่มละ มันกินจูเขียงมันสดๆใหม่ๆเนาะ
ผมด่วน
ก็แข็งก็
เอาขนมเอา
มาแข่งเจ้าพอดีเลย
ก็
เออเข้าอัน มาเนี่ยกลางวันเนี่ย
ต้นหอมบ้านเฮา
มันเข้าสนามมาเข้ามาแบบมาแข่ง กูว่าไอ้นะเว้ย
เข้าไม่ก็เข้า
เข้าใหม่ฮะไปที่ออกปีเนี่ย
ก็เตียวไปเตียวมาเหนียว 2-3 วันนี่แหละพอมันเนี่ยกูซื้อไปกับปดได้แล้วนะ
ลบเอากลางตรงกลางนะ
ไอ้สมัครตัวกับเตียวน่ะแต่ไอ้ไปปดเหนียว2-3
สุดยอด
วันละ
นะเดี๋ยวรักจน
เข้ามาเนี่ยมัน
คุณลิน
ไม่เดียวนะ
ยกแล้วยกแล้วเด้อ
คนเกิง เอาคุณลินขอรอกำ
เข้าไป
ยกท่า
ครับผม
คุณลิน กินเพียวๆวันนี้ เดี๋ยวไปส่องเขียดอยู่ครับ
แต่ว่าเด้อครับงานรถมัน
ครับไปหมดละ
ของกบเด้อของกบบ้าน
ต้องไป มีครบซองครับ
กบบ้านแน่นอนอ่ะ โอ้โอ้โอ้ อะไรเนาะ
เอาหลงมันจัดให้ยังคึครับวันนี้
บอก
วัดล่ะ
พริกไม่หอมเลยเนาะ
หอมก็
พี่คือเราย่อข้าวลำอย่าง คือว่าจัดว่าเด็ดเนาะ เตรียมได้เป็นยังไงบ้าง
เพชรไม่รู้เด้อพริกเนี่ย
มันเผ็ดฮ้อน มันฮ้อนดีปี ต้องพอตับเนาะโอ้ไปน่าจะมักเครื่องในเนาะเนาะ เนาะ
อืม
ลำก็นี่แบบมีทำแล้วครับ แล้วปะกันเข้มหน้าครับสวัสดีครับ
เจ้า
อ๋อ เนี่ยครับ
สุกก็จดกินดิบมันยังกิน